สวัสดีครับแฟนฮอนทุกท่านนะครับ ก็พบกันประจำเช่นเคยนะฮะสำหรับ การหาแนวทางฮานอยนะ ก็เช้านี้วันที่ 17 นะครับ ก็แสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะเมื่อวานครับเมื่อวานก็มีรัฐบาลไทยนะครับ เลขของเราก็เข้าไปเต็มๆนะครับ เข้าเต็มๆนะ051นะครับ <coughs> โอเคมาดูผล ของเมื่อวานนะครับ408แล้วก็08อีกนะ4กับ8นะครับ4กับ8นะ หลุดไปแค่2นะครับตั้งแต่วันที่1มานะ487นะครับ487ตัวนี้นะครับ โอเคไล่เลยนะครับ สูตรเก่านะหลุดไปนะครับ วิ่งบนเขาเลข4หมายล่างไม่เข้ารูดล่างเลข8นะครับ รูดเลข4มันเป็นอยู่ฝั่งวิ่งนะครับ วิ่งเลข4นะฮะ บนล่างเลข0 0 4 4นะครับ นะ โอเคเดี๋ยวพาไปดูผลเขาหลุดกันนะครับ รัฐบาลไทยค่อนข้างที่จะเดินได้ดีอยู่นะฮะก็ กดติดตามไว้นะครับท่านที่เข้ามาดูนะ ท่านที่ไม่ดูก็ผ่านไปนะครับ ดู <coughs> หน่วยพิเศษก่อนครับ92117นะฮะสังเกตแถวนี้นะครับที่บอกยังไม่หลุดนะ92117 17 1เด่น1 17ตรงนี้17 71ตรงนี้นะครับ21ไม่มีนะ40808นะครับสำหรับ นอย ธรรมดานะครับ08 08ไม่มีนะ03674นี่สำหรับนอย VP 47ตรงนี้นะครับ47 47ตรงนี้นะครับ47ตรงนี้นะ ชึบมานี่ โยงมานี่ โยงมานี่36 36ไม่มี นะ05138อันนี้ของไทยนะครับ ไม่มีนะ ส่วนชุดขยันก็ มันเรียกเดียวกันนะ74นะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูวันนี้กันนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ เขียนไม่หมด ฝนก็ตกอยู่นะครับตอนนี้ตั้งแต่เมื่อคืนมานะ แต่เมื่อวานนะไม่ใช่เมื่อคืนเมื่อวานด้วยซ้ำ ตกทั้งวันทั้งคืนน้ำจะท่วม ทุ่งนาหมดแล้ว โอเคของวันนี้ครับเดี๋ยวลงตัวเลขสักครู่นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะจะดูไปเรื่อยๆนะครับ ชุดประหยัด รูดล่างแล้วก็ใหม่ล่างนะครับ408นะครับ แทนค่าด้วยสูตร8 4 32 0 2เป็น0 8 8 64วาง408วันนี้ตัวตั้งเป็น204นะครับ2ตัวก็24นะฮะ24นะครับ36 2 0 4 9 8 2 4 7 0 6 7 6 7 6นะครับ76แล้วก็24นะ204 706นะครับ ขึ้นลง25 26 34 44 23 22นะครับ14 04นะครับ77 78 86แล้วก็96นะครับ75 74 66แล้วก็56นะ เบิ้ลนะครับมี44 22 77 66 22 44 77และ66นะครับ ตัวชนคนละฝั่งนะครับไม่เลขไม่ชนกันนะ แถวนี้นะ ฝั่งขวานะครับเดินยังไม่หลุดนะครับ เดินไม่หลุดนะจะไปนอยไหนก็แล้วแต่นะครับยังไม่หลุดนะ1 2 5 7 9นะครับอันดับวิ่งสูตรล่างสูตรใหม่ล่างนะครับ1 2 1 5 1 7 1 9นะครับ25 27 29นะครับ57 59แล้วก็79นะฮะ ทางด่วน81 82 85 87 89นะ ตัวชนนะฮะ44 34 26 25 24 23 22 14 04 96 86 78 87นะครับ77 76 75 57 74 47 66แล้วก็56นะ ชนกันอยู่3ตัวเหมือนเมื่อวานเดะ25 57แล้วก็87นะครับ ไปต่อที่พระเอกนะครับ บวก5บวก3อันนี้เป็น9เป็น1อันนี้เป็น1เป็น2นะครับ9 1 8 10 11 12นะครับ ดู9 9 1 1 1 1 1มาอีกแล้ว <coughs> 1มาอีกแล้วนะครับวันนี้2 2 2วันนี้มาคู่นะฮะเด่นคือพระเอกคือ1 2นะครับชนในนะครับ8 1มาแล้ว2มาแล้ว5 7 9 7 8 1 2แล้วก็4อันนี้ไม่ชนนะ5 4นะระวัง ไว้ด้วยนะ5 4นะ9 1 9 2 9 8 9 7 1 2 1 8 1 7 2 8 2 7แล้วก็8 7นะ ดูตัวชนนะ91 19นะครับ29นะครับ89 98นะครับ97สุดจะชนเยอะนะ12ตัวแรกนะครับ18 81 17 28 82นะครับ27 27มีอยู่แล้ว และ87คนละฝั่งนะ1 2ตัวเด่นวันนี้87นะครับแถวนี้นะ ยังให้ใจไว้ที่แถวนี้อยู่นะครับ เพราะว่าเขายังไม่หลุดนะฮะเขายังไม่หลุดนะ87 57 25นะ ดูฝั่งวิ่งบ้างนะครับวิ่งนะฮะ เลข8มี1 2 3 4 5 6เลข4มี1 1 2 3 1 2 3เลข0 1 2 3 4 8 0มีแค่นี้เอง เด่นที่เลข8นะครับ8ก็มี87นี่ครับ88 84แถวนี้ไม่มี84 84 84 87 80 80 88 น่าจะเป็น80นะฮะ นะ แต่ถ้าให้ใจฝั่งนี้อยู่นะครับฝั่งนี้อยู่นะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะฮะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ นะฮะส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ ขอทุกท่านโชคดีนะฮะเดี๋ยวไปต่อที่ชุดขยันนะครับ แล้วก็น้อยพิเศษนะครับ สวัสดีครับ